และนั่นก็คือไฮไลท์ของเราในวันนี้นั่นเองครับผมแต่ว่าเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ด้วยการที่แบบว่ามีทายาทมาคนหนึ่งนี่ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นนะครับพี่ปอ
มา ครับ อ่า ถูกต้องถูกต้องครับ
ครับผมนั่นคือข่าวของคุณแอฟทักษอรกับคุณสงกรานต์นั่นเองครับซึ่งตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าคุณแอฟเนี่ยได้ไปที่โรงพยาบาลแล้ว
ครับ อ๋อตอนนี้คือรอ
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ก็แปลว่ามีสิทธิ์คลอดในวันปีใหม่เลยดีวันที่1มีสิทธิ์ไหมถ้าอย่างนี้
ถูกต้องในตอนนี้เขากำลังลุ้นกันอยู่เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
โอ้โห สุดยอด
อีกไม่นานเกินรอครับก็คงจะได้เห็นทายาทเขาใหญ่แห่งโบนันซ่ากันแล้วครับเพราะว่าวันนี้คุณพ่อมือใหม่ครับสงกรานต์เตชะณรงค์ได้อัพภาพภรรยาหน้าสวยครับแอฟทักษอรที่กำลังอุ้มท้องโตๆนอนอยู่บนเตียงครับแล้วก็ด้วยข้อความที่ว่ามาตรวจสุขภาพครั้งสุดท้ายก่อนคลอดไหนใครบอกว่าตื่นเต้นชิลๆมากบอกเลยเพื่อเป็นสัญญาณบอกในๆนะครับว่าอีกไม่นานเนี่ยจะได้เห็นหน้าทายาทโบนันซ่ารุ่นเล็กกันแล้วครับส่วนกำหนดคลอดนะครับเจ้าตัวเคยบอกเอาไว้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้น้องเกิดวันที่1นั่นก็คือภายใน 24 ชั่วโมงนี้นั่นเองครับพี่ปอตอนนี้นะฮะก็อยู่กันที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับซึ่งน้องจะเกิดมาเป็นเพศไหนเนี่ยก็ต้องมารอรุ้นพร้อมๆกันนั่นเองครับ นะฮะ
การที่คุณเกิดมีวันเกิดวันที่1มกราคมนี้ไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับก็ต้องชื่ออะไรชื่อน้องปีใหม่อย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> เออ
<laughs> น้องนิวเยีย
ก็ เดี๋ยวรอแล้วกันรอว่าเขาจะมีชื่ออะไรนะครับอ่ะ
ครับผม ครับ